โคตรวิปครีมนี่ก็คือโปะปิดทั้งหน้าไม่ให้เห็นข้างในเลย แล้วของพี่เนี่ยมันตรงปกนะ บางคนแบบว่าพี่หนูกินจนต้องร้องขอชีวิตอย่างเงี้ย ผลตอบรับค่อนข้างดีเกินคาดประมาณแสนสองถึงแสนห้าต่อหนึ่งเดือน เราเป็นลูกจ้างเขา เราขยันแทบตายเงินเราก็ได้เท่าเดิม แต่ถ้าเรามาเปิดร้านเป็นของตัวเอง เราขยันมากเราก็ได้มากขึ้น เราขยันน้อยเราก็ได้ตามที่เราทำเป็นนายตัวเอง เราไม่ต้องมากดดันไม่ต้องมาฟิกตัวเอง สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แตงนะคะ เป็นเจ้าของร้านหมูหมูหมูเคปค่ะ เป็นร้านขายเครปญี่ปุ่นแล้วก็เครปเย็นค่ะ กลิ่นนี่คือหอมตีขึ้นจมูกเลย พอทานไปคำแรกเลยก็คือแป้งกรอบหอมไส้ที่ร้านนี่คือคัดสรรคุณภาพมาเป็นอย่างดี เราชอบกินเครปเราอยากกินแบบไหนเราก็ให้ลูกค้าแบบนั้นเลย ลูกค้าสามารถเลือกไส้ที่ตัวเองจะทานได้ ราคามันก็จะเริ่มที่แป้งที่ สิบ บาท แล้วก็เริ่มไส้ที่ ห้า บาทเป็นต้นไป ลูกค้ามาสั่งอะไรก็จะได้แบบนั้นเลย ที่มาของโคตรวิปครีมนี่ก็คือลูกค้าขอแบบฟูๆบึ้มๆแบบเหมือนที่เขาถือกันไป แล้วของพี่เนี่ยมันตรงปกโปะปิดทั้งหน้าไม่ให้เห็นข้างในเลย บางคนแบบว่าพี่หนูกินจนต้องร้องขอชีวิต ตอนแรกที่เราทำเราทิ้งไปหลายถังมากเลย เอาไปให้คนนู้นคนนี้ชิมว่ามันโอเคหรือยัง แล้วตัวเราเองอะเราก็ไปลองจากร้านร้านอื่นด้วย เพราะเราเป็นคนชอบกินเครปเราก็ไปตามตลอดไปทุกที่เลย แล้วเราก็เอามาปรับใช้เรียนรู้จาก YouTube อินเทอร์เน็ต แล้วก็เรามาลองผิดลองถูกค่ะ แล้วก็ผสมนู่นผสมนี่ผสมนั่น ประมาณ สาม เดือนค่ะ กว่าจะได้สูตรที่ลงตัว ผลตอบรับค่อนข้างดีเกินคาด วันหนึ่งเฉลี่ยก็เป็นร้อยแผ่นขึ้นไป เรานี่ทำแทบไม่ได้มองหน้าลูกค้าเลยนะ วันหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดพัน บาท ตีราวๆประมาณแสนสองถึงแสนห้าค่ะต่อหนึ่งเดือน ทำงานประจำมา แปด ปี แต่ก่อนเป็นผู้จัดการห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เงินเดือนค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บวก มันถึงจุดที่เราอิ่มตัวด้วยค่ะ แล้วบวกด้วยโรคประจำตัวที่เราเป็นก็คือเราเป็นโรคซึมเศร้า ถูกแรงกดดันจากงานด้วย แล้วพองานมันไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการมันทำให้เรารู้สึกแบบเฟลไปในหลาย ๆ เรื่อง แล้วเราไม่สามารถพูดกับใครได้อย่างเงี้ย เราเป็นคนที่ปากหนัก เราไม่อยากพูดกับใคร เราก็จะคิดอยู่คนเดียว มันเหมือนมันมืดแปดด้าน มันทำอะไรไม่ถูก เราต้องไปทำงานเจ็ดโมงเช้า แต่เราอะคิดทั้งคืนเลย บางวันเราแทบไม่ได้นอนเลย เป็นอย่างเงี้ยหนึ่งเดือนเต็มๆ คือตอนนั้นน่ะมันมันหนักไม่รู้มันหนักอะไร มันพูดไม่ออก มันมีความเครียด มันความเครียดมันสะสม เราก็เลยตัดสินใจเซ็นใบลาออกเลย คือตอนนั้นทุกอย่างมันทิ้งไปเลยค่ะ มันหลุดออกจากตัวเราไปเลยแบบเหมือนมันโล่ง มันโปร่ง มันสบาย มันอธิบายไม่ถูกเลยตอนนั้น เราลาออกตอนประมาณวันที่หนึ่งมีนาเรามาเปิดร้านเดือนเมษาเราตั้งใจที่เราจะเปิดร้านอยู่แล้วเพราะว่าเราเบื่อกับการที่เราเป็นลูกจ้างเขาเราขยันแทบตายเงินเราก็ได้เท่าเดิมแต่ถ้าเรามาเปิดร้านเป็นของตัวเองเราขยันมากเราก็ได้มากขึ้นเราขยันน้อยเราก็ได้ตามที่เราทำเราเป็นนายตัวเองเราไม่ต้องมากดดันไม่ต้องมาฟิกตัวเองสภาพจิตใจเรามันก็ดีขึ้นความสุขเหรอคะที่ทำงานที่นี่ก็คือมันเหมือนเวลามันผ่านไปไวในแต่ละวันเรามาทำของเราเตรียมทุกอย่างด้วยตัวเองมันสนุกดีอ่ะเราชอบทำอาหารเราชอบทำขนมเวลาเราทำเครปลูกค้าเขาจะมายืนอยู่ข้างหน้าบอกโหน่ากินมากเลยแต่ละคนเขาจะพูดน่ากินมากเลยแล้วของพี่เนี่ยอร่อยราคาถูกแล้วก็ไส้เยอะมากคำนี้มันทำให้เราชื่นใจมากเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากลองทานเครปมาได้เลยนะคะที่ร้านหมูหมูหมูเครปค่ะตั้งอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านสมชายบางกรวยนะคะมาลองแวะชิมกันได้นะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ